สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับ วันนี้เรา ออกมาดำปลาหนองบ่อกันครับวันนี้มาเจอน้าๆเขาก็มา ดำปลาเหมือนกันรอลงพร้อมกันเลยวันนี้ก็มา2คนน่าจะลง3คนกับ น้าเขา มาเช็คน้ำแล้วครับวันเมื่อวานนี่มา เช็คดูน้ำแล้วน้ำก็ ใสบางจุดก็ใสบางจุดก็ยังขุ่นๆอยู่น้ำก็มองเห็นประมาณ2 เมตรอยู่ เมื่อวานก็เจอปลาเยอะ <laughs> แต่ว่าไม่ได้ยิงไป3ตัวเมื่อวานนี้ วันนี้แดดก็เป็นไม่ค่อยมีครับแต่ว่าน่าจะ อีกสักพักน่าจะแดดออกลงมา วันนี้รู้สึกว่าหมอกควันจะเยอะ ไปครับเดี๋ยวเราไป เปลี่ยนชุดเตรียมอุปกรณ์กันเลย <laughs> ไปครับตามไปชมใต้น้ำพร้อมกันวันนี้จะมาไหม น้องบอบริเบอ ไปครับ
จังหวะนี้เปิดกล้องลงมาเช็คน้ำครับ เนี่ยครับลอยผ่านหน้าไปแล้วครับ ยังไม่ได้ตั้งตัวเลยครับตัวนี้ยิงลอดใต้ท้องไปอีกครับ ตัวแรกก็พลาดไปแล้วครับ อ่างนี้ไม่ได้ดำมาหลายเดือนมากแล้วครับ เพราะว่าเมื่อกี้ก็น้ำขุ่นมากครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็เริ่มใสแล้วครับ ปลาก็เริ่มเข้าตีหลุมแล้ว ขึ้นยางเสร็จก็ดำตามออกมาอีกครับ เนี่ยครับ ไม่รู้ว่าเป็นตัวเดิมหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับลอยเข้ามาดูคนแล้วก็ หลบออกไปเลยครับ ไม่แน่ครับ อาจจะเป็นตัวที่ออกมาเมื่อกี้ครับ ปลาก็ ยิงง่ายอยู่นะครับ ไม่ถือว่ายิงยากมากเท่าไหร่ แต่ว่าตัวนี้มันอาจจะ ตกใจคนไปแล้ว วนออกไปดูช่วงน้ำลึกๆก็ไม่เจอตัวนะครับ จังหวะนี้ก็ลอยเข้ามาข้างฝั่งเหมือนเดิมครับ จังหวะนี้เห็นมาแต่ไกลเลยครับปลานิลครับ จังหวะยิงนี่ปลากำลังจะไปพอดีนะครับ แต่ว่ากดลั่นไกลก่อนครับตัวนี้เรียบร้อยครับ ตัวแรกมาแล้วครับ ตัวนี้ก็ไซส์กำลังสวยนะครับ ไซส์ประมาณ1กิโลนะครับตัวนี้ ขึ้นยางเสร็จก็ดำลัดเลาะออกมาตามข้างฝั่งเหมือนเดิมครับ จังหวะนี้มาเจอตัวหนึ่งแล้วครับนี่ครับออกไปซ้ายมือแล้วครับ แต่ว่าไม่ได้ตามครับ มาเจอตัวอยู่ขวามือครับ ตัวใหญ่กว่าครับ กำลังจะออกไปจากหลุมพอดีครับ เข้าทางปืนพอดีครับตัวนี้ ถ้ายิงช้ากว่านี้นี่น่าจะไม่ได้ตัวครับ ตัวนี้ก็ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์2กิโลเกือบ3กิโลเลยครับตัวนี้
แต้มที่สอง ดำมาตรงนี้เดียว ไปครับ
ตัวเมื่อกี้ก็ดำถัดกันมาแค่ใจเดียวเองนะครับ แล้วก็ขึ้นยางเสร็จ แล้วก็ดำลงไปดูอีกถัดกันมาอีกครับ จังหวะนี้มาเจอปลานิลอีกตัวครับ ตอนแรกเห็นตัวเดียวนะครับ ว่าจะยิงแล้วครับ แต่พอลอยเข้าไปนี่อยู่เป็นฝูงก็เลยยังไม่ยิงครับ เนี่ยครับลอยเข้ามาอยู่เป็นฝูงเลยครับ อยู่3ตัวครับ กำลังจะยิงก็เลย ปัดเอาสาหร่ายอยู่ด้านหน้าออกนะครับ ปลาก็ตกใจไปเลยครับ ไม่ได้สักตัว <laughs> น้ำจุดนี้ก็ ใสเฉพาะผิวน้ำนะครับ อยู่ด้านล่างก็ออกขุ่นๆหน่อย แต่ว่าด้านล่างนี่ปลาตีหลุมสนั่นเลยครับ เสียงปลาตีหลุมนี่เยอะมาก แต่ว่า น้ำอยู่พื้นมันขุ่นครับ ดำมาจุดนี้ได้ยินเสียงปลาตีหลุมครับ แต่ว่าน้ำอยู่พื้นใสครับจุดนี้ เดี๋ยวเราลอยวนหาดูครับ นี่ครับจับเสียงแล้วก็ค่อยๆไหลไปตามเสียงเบาๆนะครับ จังหวะนี้มาเจอหลุมเนี่ยครับ อยู่ขวามือครับ ออกมาพอดีครับตัวนี้ ออกมาเข้าทางปืนพอดีนะครับ ตัวนี้ก็ไซส์ โลเดียวนะครับ ตัวก็ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ สำหรับน้องบ่อบระบือ ตอนนี้ก็ดำไปแล้วนะครับ 1 ชั่วโมงครับ
2-3 แต้มแล้ว
ขึ้นมาเปลี่ยนแบตกล้องกันครับ น้องโคก็จัดไปแล้ว
3 แต้ม
2 ตัวตัวใหญ่ๆเลยครับ ไซส์ประมาณ 2 กิโล
ตัวใหญ่มากครับดู
แล้วก็จัดมา 3 ตัวครับ
ไซส์ 2-3 โล ผ่าน
2 ตัวนั่นก็ไซส์โล
ตัววันนี้
แต่ว่าอีกตัวหนึ่งก็ไซส์ประมาณเกือบๆ3
มาก ได้ตัว
โลครับ
ยัง ไปครับตามต่อกันอีก เวลาเหลือเยอะช่วงนี้ก็ประมาณบ่าย 2
เปลี่ยนแบตกล้องเสร็จครับ เราดำตามกลับไปดูจุดที่เราเจอหลุมปลาเยอะๆครับ จังหวะนี้ดำลงมาแล้วได้ยินเสียงปลาตีหลุมครับ แต่ว่ามองหายังไม่เจอครับ เพราะว่าอยู่พื้นนี่น้ำขุ่นมากครับ เนี่ยครับลอยเข้าไปจนว่าเจอหลุมแล้วนะครับ อยู่ในหลุมครับ แต่ว่ายิงไม่โดนครับตัวนี้ เนี่ยครับจอยิงเน้นๆเลยครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ายิงไปยังไงครับ ไม่โดนครับ มองเห็นแต่ตากับหัวมันครับ น้ำก็ขุ่นด้วยครับจุดนี้ ปลาก็ถือว่าเชื่องอยู่นะครับวันนี้ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนลงมา โอ้หลายเดือนแล้วครับ น่าจะ 3-4 เดือน 5 เดือนแล้ว จังหวะนี้เราย้ายกลับมาดำดูน้ำลึกครับ มาเจอชะโดใหญ่ครับตัวนี้ ลอยเข้ามาดูคนเชื่องๆเลยครับ แล้วก็กดยิงเข้ากลางตัวพอดีตัวนี้ เรียบร้อยครับ ชะโดตัวนี้ก็ไซส์ประมาณ 2-3 โลนะครับ ไซส์ก็กำลังสวยครับ
ขึ้นน้ำนะครับ <laughs> เจอหลุมปลาเยอะ แต่ว่าน้ำไม่ค่อยใสเท่าไหร่ ปลาตีหลุมเยอะมากครับ อยู่ช่วงกลางๆ นี่ครับ โคก็จัดไป2ตัวใหญ่ๆ ไซส์2โล เราก็จัดมาตัวใหญ่ตัวเดียว แล้วก็ตัวเล็ก2ตัว แล้วก็ชะโดหนึ่ง น้ำก็ ยังไม่ค่อยใสเท่าไหร่ครับ แต่ว่าปลาก็รู้สึกว่าเยอะอยู่ เจอหลายตัวอยู่ แต่ว่า ยิงไม่ทัน ไปครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากนาๆกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับ